เน้นย้ำการสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลในการคุ้มครองดูแลแรงงานพร้อมส่งเสริมการศึกษาและอาชีพตามโครงการเพชรในตม การประชุมหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกเลขาธิการกอรมนเป็นประธานซึ่งก่อนการประชุมได้มีการบรรยายพิเศษจากผู้แทนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องแนวทางการบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อให้หน่วยขึ้นตรงกอรมนได้รับทราบเข้าใจสามารถกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานต่างๆและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ โดยยึดผู้เสียหายเป็นศูนย์กลางดูแลคุ้มครองตามหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อยกระดับการคุ้มครองแรงงานขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ปลดล็อก Tier สอง Watch List ให้กลับมาอยู่ในระดับ Tier สอง จากนั้นหน่วยขึ้นตรงกอรมน ได้รายงานภาพรวมการปฏิบัติงานในรอบเดือนที่ผ่านมาซึ่งพลเอกสันติพงษ์ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ปฏิบัติภารกิจขับเคลื่อนแผนงานต่างๆให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยเฉพาะในปัจจุบันท่ามกลางภัยคุกคามด้านสาธารณสุขที่พบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน ได้เน้นย้ำให้หน่วยขึ้นตรงกอรมน กำชับข้าราชการในสังกัดปฏิบัติตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัดเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มขีดความสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส สำหรับแผนการดำเนินงานในอนาคตพลเอกสันติพงษ์ได้กล่าวถึงเรื่องการให้โอกาสเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลสนับสนุนการศึกษาและสร้างอาชีพในโครงการเพชรในตมที่กอรมนได้ดำเนินการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งภายหลังจากได้ลงพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพบปะครูในโครงการเพชรในตมเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น เสนาธิการทหารบกได้นำข้อหารือมาต่อยอดความต้องการปรับแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อเตรียมเสนอขยายผลโครงการเพิ่มยอดการผลิตครูเพชรในตมในแต่ละปีให้ครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศไทยซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญของกอรมน ที่ได้ร่วมสร้างบุคลากรอันทรงคุณค่าที่จะเป็นผู้แทนด้านความมั่นคงทางการศึกษาในการดูแลฝึกฝนเยาวชนไทยและเกิดเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ต่อไป องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะได้มอบบ้านให้กับทหารผ่านศึกนอกประจำการ โครงการปลูกด้วยรักพักด้วยใจค่ะเป็นโครงการช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ยากจนอัตคัดขัดสนประสบปัญหาความเดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยหรือมีบ้านพักอาศัยแต่พังชำรุดทรุดโทรมโดยในวันนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดพิธีมอบบ้านและสิ่งของอุปโภคให้กับนายทวีชุมพิมายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สี่ณบ้านเลขที่ แปดศูนย์สามศูนย์เก้าทับสองสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลเอกสันทัศน์นันทิภาคีรันผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นประธานส่งมอบบ้านและสิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิต และมีรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พนักงานหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่สมาชิกทหารผ่านศึกผู้นำชุมชนและอาสาสมัครหมู่บ้านเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ Honor the Hero สารคดีเชิดชูวีรกรรมผู้กล้านะคะวันนี้เสนอตอนศาสตร์พระราชาสู่ทหารผ่านศึกดีเด่นติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์มีภารกิจในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการที่แม้จะปลดประจำการไปแล้ว ให้พวกเขาเหล่านั้นมีความมั่นคงทางด้านอาชีพ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมต่อไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี โดยยึดมั่นในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่า จงช่วยทหารผ่านศึกให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ พลทหารเผชิญศักดิ์สาสุธรรมเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการที่เคยรับราชการทหารอยู่ในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสมาหนึ่งปี เมื่อปลดประจำการถือเป็นทหารผ่านศึกที่มีสิทธิ์ในการได้รับการสงเคราะห์จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกชั้นที่สี่ โดยในปัจจุบันพลทหารเผชิญศักดิ์และครอบครัวได้ยึดอาชีพในการทำการเกษตรเป็นหลักโดยได้มีการเพาะพันธุ์ไม้ขายทำสวนยางพาราและทำเกษตรผสมผสานตามหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่บนที่ดินของครอบครัวซึ่งเป็นภูมิลำเนาของตนเองในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ครับหลังจากปลดราชการทหารมาก็มาเริ่มนะครับทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆก็คือชอบก่อนครับชอบเรามีพื้นที่สวนอยู่เราก็ปลูกไม้ ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจลงไปในสวนหลังจากนั้นเราก็เริ่มขยับขยายจากการปลูกก่อนแล้วก็ค่อยขายนะครับก็ไปทำการกู้เงินมาเพื่อมาหมุนเวียนนะครับทำการเกษตรนะครับทำเกี่ยวแปลงต้นไม้นะครับแล้วก็ได้การรับการฝึกอบรมนะครับโดยมีหน่วยงานทางจังหวัดเนี่ยจะมีโครงการนะครับโครงการดีๆของทหารออกมาเรื่อยๆนะครับสิ่งไหนที่เราสนใจเราก็เข้าร่วมอบรมนะครับซึ่งผมก็ได้เข้าอบรมในหลายรุ่นเหมือนกันครับในครอบครัวเนี่ยหลักๆก็คือนะครับเราจะได้รักษาพยาบาลลูกของผมเนี่ยก็คือจะเป็นธาลัสซีเมียนะครับก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดนะครับทางทางก็ช่วยอนุเคราะห์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับต่อปีแล้วก็ทำการเบิกเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราได้ส่วนหนึ่งเลยครับตอนนี้
ในพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ของครอบครัวพลทหารเผชิญศักดิ์ได้ใช้ความรู้ทางด้านการเกษตรที่มีของตนเองประยุกต์เข้ากับศาสตร์พระราชาด้วยหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นหลักการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยใช้พื้นที่สี่ไร่ในการจัดทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จัดสรรพื้นที่ในการปลูกพืชชนิดต่างๆสามโซนด้วยกันโดยเขาอธิบายว่าไม้ผลที่เคยได้รับความนิยมในอดีตนั้นปลูกไว้เพื่อกินเองส่วนทุเรียนเป็นไม้ผลที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์ขายได้ส่วนไม้เศรษฐกิจใหม่ก็จะเป็นไม้มีค่าในอนาคตนั่นเองครับ พลทหารเผชิญศักดิ์สาสุธรรมได้รับการคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรทหารผ่านศึกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาเป็นผู้ให้การสนับสนุนเพราะพลทหารเผชิญศักดิ์นอกจากจะเป็นตัวอย่างในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แก่เพื่อนทหารผ่านศึกในพื้นที่ด้วยกันแล้วยังทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมด้วยการเป็นวิทยากรด้านการเกษตรให้กับหน่วยงานต่างๆอีกด้วยครับ
องค์การสงเคราะห์ทหารศึกนี่มีสำนักงานสงเคราะห์ทหารเขตอยู่ทั่วประเทศในส่วนของผมก็เป็นเขต สงขลานะครับดูแลสงขลาพัทลุงสตูลเราจะมีเครือข่ายทหารผ่านศึกอยู่ทุกอำเภอนะครับของผม สามสี่ อำเภอแล้วในกรณีของ เกษตรที่ดีใหม่ในกรณีของโคกหนองนานะครับ ทางสำนักงานเราก็ให้การ ช่วยเหลือ โดยเราก็ดูว่าทหารผ่านศึกคนไหนนะครับที่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาจริงถ่ายรูปมาเราไปสำรวจเสร็จแล้วโอเคเราก็ทำเรื่องขอ พันธุ์ปลาจากกรมประมงให้นะครับแล้วก็จะเอาไปส่งให้ถึงที่
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกส่งเสริมอาชีพที่มั่นคงให้แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวโดยสนับสนุนเงินทุนในรูปแบบของสินเชื่อและช่วยหาปัจจัยการผลิตทหารผ่านศึกที่มีความต้องการทางด้านอาชีพสามารถติดต่อขอรับการสงเคราะห์ได้ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทั้งในส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคที่อยู่ใกล้ภูมิลำเนาของตนเองครับ
กองทัพบกยังคงเดินหน้าระดมทุกทรัพยากรที่มีในการให้ความช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศในทุกมิติค่ะ โดยยังคงปฏิบัติภารกิจเป็นที่พึ่งและเคียงข้างประชาชนในทุกโอกาส อย่างกองทัพภาคที่สี่กองพลพัฒนาที่สี่โดยพลตรีศิรภพสุภาวานิชผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สี่ค่ะนำทหารจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจสนับสนุนจังหวัดสงขลาและกรมเจ้าท่าเข้าฟื้นฟูคลองในจุดที่หนึ่งส่วนพื้นที่ตอนบนซึ่งได้นำรถเครนปั้นจันยี่สิบห้าตันสร้างฝายกั้นขยะ น้ำเน่าเสียจุดเชื่อมต่อคลองสำโรงเหนือที่จะไหลมาสู่คลองสำโรงที่เป็นคลองระบายน้ำสายหลักสายเดียวของเมืองสงขลารวมแก้ไขปัญหาการระบายน้ำเน่าเสีย และจุดที่สองคือพื้นที่ตอนปลายซึ่งได้จัดยุทโธปกรณ์รถโกยตักแขนยาว ยกวางแนวบิ๊กแบ็กสร้างแนวป้องกันคลื่นซัดทรายเข้าฝั่งปิดปากคลองเชื่อมทะเลสงขลาเพื่อแก้ปัญหาการระบายน้ำเน่าเสียจากคลองสำโรง ภารกิจดังกล่าวเป็นหนึ่งในงานความร่วมมือของจังหวัดสงขลาในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียระบายสู่ทะเลบริเวณหาดสมิลาหาดชลทัศน์ซึ่งจะเป็นการคืนความสวยงามสร้างสมดุลทางธรรมชาติฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งทางบกและทางทะเลณชุมชนบาลาเซาะเก้าแสนอำเภอเมืองสงขลาค่ะ กรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสองโดยกองพันทหารราบที่สามจัดกำลังพลชุดจิตอาสาพระราชทานชุดช่างกองพันลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองสองห้องราชดุษฎีศึกษาตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อดำเนินการสร้างห้องน้ำห้องสุขาเนื่องจากห้องน้ำห้องสุขาเดิมเกิดปัญหาน้ำท่วมขังและไม่เพียงพอต่อการใช้งานของเด็กนักเรียนทั้งนี้เพื่อเตรียมการในการเปิดภาคเรียนการสอนค่ะ
ขอขอบคุณกองทัพบกที่มาสร้างห้องน้ำให้นะครับ โรงเรียนหนองสองห้องมีห้องน้ำที่เก่าและ มีน้ำขังบริเวณที่อ่างล้างมือ และทางเดิน ก่อนเข้าห้องน้ำ และในห้องน้ำไม่ค่อยสะดวกสบาย เมื่อพี่ทหารมาสร้างให้ พวกเด็กนักเรียนและผมดีใจ และใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นครับ และมีความ สวยงามและสะอาด และไม่มีกลิ่นเหมือนที่ห้องน้ำเก่าครับ
กำลังพลจิตอาสาช่วยภัยแล้งจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมานำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรนำส่งน้ำสำหรับใช้อุปโภคให้กับโรงเรียนบ้านโกรกเดือนห้าตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนื่องด้วยโรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่สูงประกอบกับเป็นห่วงของภัยแล้งทำให้ระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านบ่อน้ำดิบแห้งขอดน้ำไหลอ่อนไม่สามารถส่งไปได้ถึงโรงเรียนหน่วยทหารจิตอาสาจึงได้ให้การสนับสนุนโดยนำรถบรรทุกน้ำเข้าช่วยเหลือสำหรับเป็นน้ำใช้อุปโภคบริโภคโดยจะทำต่อเนื่องไปจนกว่าจะผ่านพ้นห้วงวิกฤตฤดูแล้งค่ะ ที่วัดเทพทานทองบ้านผาตั้งหมู่ที่หนึ่งตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายกำลังทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์สี่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านผาตั้งพัฒนาปรับปรุงพื้นผิวถนนและดำเนินการเทคอนกรีตซึ่งเส้นทางดังกล่าวนะคะเป็นเส้นทางสายหลักในการเดินทางเข้าออกในวัดของพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับพระภิกษุและชาวบ้านที่กำลังก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่ผิวถนนรวมทั้งลดรายจ่ายในการว่าจ้างแรงงานอีกทางหนึ่งด้วย จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงชัยดำเนินการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจโดยเป็นบ้านของนางลำดวนจ่าแสงบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่สองตำบลสำโรงชัยอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์อาชีพรับจ้างทั่วไปซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่ได้สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้และด้อยโอกาสให้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมและได้มาตรฐานมีบ้านที่ปลอดภัยต่อการพักอาศัยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะช่วงต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบห้าสวัสดีค่ะ